บทที่สามตอน จะจัดหนังสือในห้องสมุด คุณครูกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ ครูกำลังเรียน คุณครูกำลังจัดเรียงหนังสือให้ระเบียบเรียบร้อยอยู่จ๊ะ ครูเรียงหนังสือเอาไว้สิบสี่เล่มแล้วกระปุกเรียงไปเรียงอีกสี่เล่มนะจ๊ะ สบายมากค่ะ หนูหัดนับบวกเลขไปด้วยดีกว่า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ที่แรก ทีแรกมีสิบสี่เล่ม บวกเพิ่มอีกไปอีกก็จะเป็นสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เล่ม